นะครับ เริ่มแล้วลูกพายของเราเนี่ยเริ่มเล่นน้ำเก่งแล้วนะครับ เมื่อก่อนนี้ เมื่อก่อนนี้จะไม่กล้าลงน้ำเลยนะครับลงน้ำแป๊บเดียวก็จะขึ้นแล้วนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณนะครับผม ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะครับ ขอบพระคุณคุณพ่อมนพนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินนะครับผม กับบรรยากาศช่วงเช้าๆ ลงน้ำอาบน้ำกินน้ำก่อนจะไปเข้าหลักในป่านะครับผม ก็พาน้องๆช้างของเราไปลงน้ำกินน้ำก่อน โอ้ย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 หนาวไหมน้อหนาวไหมน้อเอ้ยเอ้ยโอ้โห น้ำสะอาดมากนะครับ เอ้ย ไม่คันคือลงแห้งแท้เดี๋ยวควานหลายจะพาไปดูใกล้ๆนะครับผม ไปดูใกล้ๆกันโอ้ยนี่ลงเล่นน้ำอย่างสุขสบายใจเลยทีเดียวนะครับ โอ้ย เริ่มแล้วนะครับ เริ่มแล้วลูกพายของเราเนี่ยเริ่มเล่นน้ำเก่งแล้วนะครับ เมื่อก่อนนี้ เมื่อก่อนนี้จะไม่กล้าลงน้ำเลยนะครับ ลงน้ำแป๊บเดียวก็จะขึ้นแล้วนะครับ นี่มาวันนี้นะครับ มุดน้ำเล่นกับควานอือหือ อือหือ สนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้ พอแล้วอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ร่าเริงเลยนะครับ คึกคัก คึกคักมากนะครับ ช่วงเช้าๆนะครับ ลูกพาย ช่วงเช้าๆนี่คึกคักมากเลย โอ้ย้อนแสงแป๊บนึงนะครับ ไปแล้ว ไปเราตามไปที่หลักกันนะครับ ตามไปที่หลักกัน มาแล้ว ตอนนี้กำลังจะเดินทาง เอาเข้าหลัก ที่ป่านะครับผม มาแล้ว เจ้ารูปหล่อ กับสาวแสนสวย ออกจากที่พัก ตอนกลางคืนออกจากบ้านแม่พังขันเงินของเรามา ที่ป่าก็ไม่ไกลนะครับประมาณสักห้าร้อยกว่าเมตร นะครับ จะเดินตามทางมาเรื่อยๆนะครับ ก็ช่วงหน้าแล้งนะครับก็ไม่ค่อยมี อาหารไม่ค่อยมีหญ้าเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยมีเท่าที่ควร วันนี้อิ่มตอนเช้าเลยนะครับอิ่มแต่เช้าๆเลยทีเดียว ว่า พ่อควานเขา อัดหญ้าให้ตอนเช้าเลยนะฮะ นี่ครับ หญ้าอยู่บนรถแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะไปให้น้องช้างของเรานะฮะ นี่ครับที่ น้องจะอยู่ก็ตามร่มไม้ในเนินในโนนนะครับ ก็ตอนเย็นก็มากินน้ำที่นี่ได้นะครับ กินน้ำที่นี่ได้แล้วก็จะ ไปกินลงไปอาบที่ สระน้ำที่ห้วยประแดงพายนะครับที่ห้วยสาธารณะนะครับ อยู่ใกล้ๆบ้านแม่ขันของเรา ตอนเย็นก็ลงอาบน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ อาบน้ำแล้วก็ขึ้นไป กินน้ำที่บ้าน แล้วก็กินอาหารที่บ้านนอนพักผ่อน สบายนะครับ เอามาถึงที่แล้วแม่ขัน จะเอาลงรถเองเลยนะฮะ มาถึงที่แล้วนะครับ จะเอาลงรถไปกินเองเลยนะครับ นี่ครับ อยู่ตามร่มไม้นะครับ อยู่กับธรรมชาติ ก็นี่ก็คือวันนั้นนะครับที่บอกว่าทำไมถึงเจ็บตานะครับ นี่ครับ สาเหตุไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ นี่สาเหตุ ก็คือกิ่งไผ่นะครับ แม่ขันจะดึงกิ่งไผ่ลงมากินนะครับ แล้วก็กิ่งไผ่น่าจะโดนตานะครับ ก็เลยเจ็บตาไปนิดนึงนะครับ ค่ำคืนเดียวนะครับ วันนี้ก็หายขาดเรียบร้อยนะครับ ไม่มีน้ำตาไหลแล้วนะครับ โอ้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 เฮ้ยเฮ้ยใครมานี่เฮ้ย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 รีบลงมาเลยนะฮะเห็นควานหลายมาเอาหญ้ามาให้นะรีบลงมาเลยนะฮะคือที่ประจำแล้วนะครับ ตอนนี้ที่ประจำของลูกพายมงคลและก็แม่ขันนะครับ ก็จะมานอนกันที่นี่นะฮะช่วงกลางวันนะครับ ก็จะมาพักผ่อนอยู่ใต้ร่มไม้นะที่นี่นะฮะดูครับตอนนี้แม่ขันยังไม่ได้อ่าลูกพายยังไม่ได้กินหญ้านะครับ ผมตอนนี้ดูนะครับ อาการของที่เห็นแม่ขันได้กินคนเดียวนะครับ ดูครับก็จะดิ้นหน่อยนี่ให้ควานแบ่งหญ้าให้นะครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยขอแล้วขอแล้ว ขอแล้วขอแล้วหญ้าเนเปียเราก็จะแบ่งครึ่งกันนะครับ ผมให้กับแม่ขันแล้วก็ลูกพายของเราแบ่งครึ่งกันนะครับ งานประจำ ของควานและก็น้องช้างนะครับ กิจวัตรประจำวันนะครับเราจะต้องมา พาน้องช้างของเรามานอนอามาอยู่ในร่มไม้ ทุกวันนะครับ เพราะว่าบ้านของเรา ก็ยังไม่เสร็จเนาะ ครับอีกประมาณสัก สี่ห้า วันนะครับ ควานหลายก็ คุยกับช่างแล้วช่างก็ ทำบ้าน มีงานอยู่นะครับ อีก สี่ห้า วันน่าจะเสร็จนะครับก็จะได้ไปซื้อเหล็กนะครับ ไปซื้อเหล็กมา เหล็กแปรนะครับมาทำหลังคาบ้านแม่ขันแล้วก็ลูกพายนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณนะครับผม ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะครับ ขอบพระคุณคุณพ่อมนพนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณผ่านทาง คุณพ่อด้วยนะครับผมที่เข้ามา ช่วยสนับสนุนร่วมสมทบทุนสร้างบ้านให้กับแม่ขันนะครับ และก็ลูกพายมงคลน้อยของเรานะครับ ก็ต้องขอบพระคุณมากๆนะครับผม ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผมฝากช่องพังขันเงินไว้ด้วยนะครับ ก็ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับผม กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนให้ เวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดนะครับผม เดี๋ยวรอชมคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ควานหลายก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม